สมพงษ์ตรีบุภานะครับเข้าวงการด้วยกันเป็น ดารานักแสดงนะครับจะเรียกว่าเป็นดาราสมทบก็ได้นะครับอยู่ในหนังครูเป็นนักเรียนนะครับของ คุณพันคำแล้วก็แสดงหนังเรื่อยมานะครับแต่ว่า ภายหลังนี้ก้าวมาเป็น ผู้กำกับภาพยนตร์ หนังที่คุณสมพงษ์ตรีบุภากำกับแล้วมีชื่อเสียง ก็เรื่องนี้แหละครับเรื่องไอ้คุณเฉิม ก็เรียกว่าเกิดจาก หนังตลกนะครับ เขาเลยมีฉายาว่า ผู้กำกับอารมณ์ขันนะครับ คุณสมพงษ์ตรีบุภานั้นรู้จักกับพวกเรานะครับในยุคปลายนะครับที่ไม่ได้กำกับหนัง ก็คุยกันอยู่ไม่กี่ครั้งนะครับแล้วท่านก็ไป กำกับหนังที่ประเทศเขมรนะครับ จากนั้นก็ทราบข่าวว่าท่านเสียชีวิตนะครับ โดยคุณสมพงษ์ตรีบุภานั้นเสียชีวิตเมื่อวันที่ 26 เดือนมีนาคม 2565 และปี 2568 นะครับเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ก็จะเป็น ครั้งแรกนะครับที่พวกเราจัดกิจกรรมทำบุญ แล้วก็รำลึกถึง คุณสมพงษ์ตรีบุภา โดยการนำหนังที่คุณสมพงษ์ตรีบุภากำกับการแสดงนั้นตัดต่อนำมาฉาย ให้ดูนะครับเพื่อที่จะให้เห็นถึง ฝีไม้ลายมือของการเป็น ผู้กำกับหนังนะครับ ก็ฉายกันย่อๆนะครับไม่ยาวนะครับเรียกว่าเป็นไฮไลท์ก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้เห็น ฝีไม้ลายมืออย่างที่บอกเมื่อตอนต้นนะครับ โดยจัดกิจกรรมที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชา จังหวัดพิษณุโลกนะครับ และนี่ก็เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่คุณสมพงษ์ตรีบุภากำกับนะครับแล้วก็มีส่วน ในการที่คัดเลือกนักแสดงนะครับ คุณสมพงษ์บอกว่าเจาะจงเอาคุณเด่นดอกประดู่มาเป็นพระเอกนะครับ แล้วก็มีคุณ เทพโพงาม คุณเด๋อดอกสะเดาเป็น ลูกคู่นะครับเป็นเรื่องของ คนที่เปิ่นเฉยๆจากบ้านนอกเข้ากรุงเทพนะครับ แล้วก็มาแสดงอะไรที่ทำให้คนในเมือง ดูแล้วตลกขบขัน หนังเรื่องนี้ตั้งชื่อเรื่องว่าเทพบุตรตะติงโหน่งนะครับ นี่เป็นฉากที่เรียกว่าฉากจำของคนที่ดูหนังเรื่องนี้นะครับ ขึ้นบันไดเลื่อนที่โรงหนังกางเกงขาบานในสมัยก่อน ติดกับบันไดเลื่อน คุณเด่นก็ ไม่รู้จะทำยังไงกระชากเพื่อที่จะให้หลุดนะครับแต่ว่าสิ่งที่หลุดก็คือขากางเกงแหละครับหลุดออกไป เป็นหนังที่เรียกเสียงฮาอย่างมากแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับคุณ สมพงษ์ตรีบุภาเป็นอย่างมากนะครับสำหรับเรื่อง เทพบุตรตาติงโหน่ง ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับของคุณสมพงษ์ตรีบุภาแต่ว่าวันนี้ดูกันย่อๆแค่นี้ก่อนนะครับ